การสนทนาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หนึ่งใน มารยาทท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เราต้องมาทำการเรียนรู้กันก็คือการสนทนาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเวลาท่านนบีได้ทำการพูดคุยทำการสนทนากับบรรดาคนที่ ตอบโต้กับท่านนบีหรือว่าบรรดาคนที่ได้ทำการพูดคุยกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นบุคคลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้มุอญิซาตของท่านเนี่ยเป็นมุอญิซาตที่เกี่ยวกับเรื่องของการของการพูดของการการที่มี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 อายะกุรอานมาเป็นกะลามุลลอฮ์คำพูดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและคำพูดของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่าวะมายันติกุอานิลฮาวาท่านนบีจะไม่พูดจากอารมณ์ใฝ่ต่ำ นะเพราะฉะนั้นคำพูดของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงเป็นสิ่งที่มีความมีความสำคัญมีความจำเป็นอย่างมากพี่น้องทั้งหลายท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกกับท่านนบีว่าฟะบิมาเราะห์มะติมินัลลอฮิลินตะละฮุมและดังนั้นด้วยความเมตตาที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยให้เจ้ามีความนุ่มนวลกับพวกเขาหมายความว่านุ่มนวลในเรื่องของคำพูดให้มีความนุ่มนวลกับพวกเขาวะเรากุนตะฟัฎฎอนกอลีฎอนกอลบถึงแม้ว่าเจ้านั้นจะเป็นคนที่ฟัฎฎอนมีวาจาหยาบคายคือถ้าหากว่าเจ้ามีความมีคนเป็นคนที่มีวาจาหยาบคายกอลีฎอนกอลบแล้วก็มีหัวใจแข็งกระด้างลัมฟัดดูมินฮาวลิกพวกเขาทั้งหลายก็จะออกห่างจากรอบๆตัวเจ้าเพราะนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเป็นบุคคลที่มีการพูดที่ดีงามและอัลลอฮฺตะอาลายังบอกกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในเรื่องของการในเรื่องของการเผยแพร่นะว่าให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเป็นบุคคลที่เอาใจใส่กับบุคคลที่อยู่ในการดูแลของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะฉะนั้นเราจะสังเกตว่าท่านนบีจะไม่มีคำพูดที่ที่ไม่ดีกับคนที่อยู่ใกล้ตัวของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแม้กระทั่งบุคคลที่มาด่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดังที่ได้มีรายงานจากท่านหญิงท่านหญิงไอชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาว่ามีชายคนหนึ่งมาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็บอกท่านนบีว่า อัสซามุอะลัยกะยามุฮัมมัดหมายความว่าขอให้ความตายจงมีแด่เจ้าโอ้มุฮัมมัดไอชะฮ์พอเวลาได้ยินคำพูดท่านคำพูดของชายคนนั้นแบบนั้นเนี่ยมาด่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไอชะฮ์เลยตอบโต้ไปว่าวะอะลัยกัสซามุวัลละนะขอให้ความตายจงมีแด่เจ้านั่นแหละแล้วการสาปแช่งจงมีแด่เจ้าด้วยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้บอกกับท่านหญิงไอชะห์ว่าทำไมไปพูดแบบนั้นล่ะไอชะห์ก็บอกว่าไม่ได้ยินเหรอว่าเขาพูดอย่างไรท่านนบีก็เลยบอกว่าไม่ได้ยินที่ฉันพูดเหรอฉันบอกว่าวะอะลัยกุมและขอให้มีแก่เจ้าเหมือนกันหมายความว่าไม่มีคำพูดที่ไม่ดีออกจากปากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะมีแต่คำพูดที่ดีงามนี่คือบทเรียนนี่คือสิ่งที่เป็นมารยาทท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เราได้เรียนรู้กันในซีรีส์อันนี้และมารยาทท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นยังมีให้เราเรียนรู้กันอีกมากมายแต่ในซีรีส์นี้เราคงจบกันเพียงเท่านี้วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์